ทีนี้มาดูทางฝั่งของเรากันบ้าง นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับหลังจากประชุมครม.เสร็จเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลนะครับก็ลงพื้นที่นะคือมีกำหนดการในการที่จะลงพื้นที่ที่ชายแดนนะฝั่งที่ติดกับไทยกัมพูชาเนี่ยนะครับไปให้กำลังใจกำลังพลนายกเนี่ยนะครับก็เดินทางไปที่ ฐานปฏิบัติการภูมะเขืออำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับมีแม่ทัพภาคที่2พลโทวีรยุทธ์ลักษิณนะครับให้การต้อนรับนายกกับคณะนะครับก็เสร็จก็บรรยายอะไรกันไปสถานการณ์บรรยายพื้นที่นะภารกิจอะไรต่างๆแล้ว คุณอนุทินนะครับในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ได้ ร่วมยืนตรงเคารพธงชาติแล้วก็ร้องเพลงชาติบริเวณด้านหน้าเสาธงบนยอดภูมะเขือนะแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นคืออธิปไตยของไทยนะครับเนี่ยเรา มีคลิปบรรยากาศช่วงนายกร้องเพลงชาติไหม ดูหน่อยหนึ่งนะกันนะครับอันนี้ก็เป็นการแสดงออกให้เห็นนะคือมันไม่ใช่เป็นการไปร้องเพลงชาติปกติ เป็นการร้องเพลงชาติในสถานการณ์ที่จากนี้ไปนะครับเราจะต้องมีปฏิบัติการอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่รายละเอียดเนี่ยนะครับก็อย่างที่รัฐมนตรีกลาโหมกับนายกรัฐมนตรีบอกแหละนะคือรายละเอียดทางการทหารเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาพูดนะ การตัดสินใจวันวอเวลานอหรือจะแค่ไหนอย่างไรให้มันได้สัดส่วนได้สมเหตุสมผลก็ขึ้นอยู่กับทางแผนปฏิบัติการของกองทัพเดี๋ยวไปชมบรรยากาศนี้กันนะครับ
ยกอก อึบ มือลง
ภูมะเขือเสาธง ที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับในหลายๆเหตุการณ์ในพี่ปอมพี่เป๊ปซี่ก็ไปเยี่ยมเยียนมาแล้วนะครับอันนี้ก็ให้กำลังใจกันกับทาง เจ้าหน้าที่ทหารนะครับที่ปฏิบัติการอยู่ที่ภูมะเขือ นี่มันมีมุมเล็กๆนิดหนึ่งนะครับเป็นข้อมูลหลายคนสงสัยว่า คุณอนุทินเนี่ย ใส่ชุดอะไรนะเป็นชุดลายพรางนะคล้ายๆชุดทหารแต่แกก็ไม่ได้เป็นทหารเก่านี่นะ แน่นอนนะครับไปตรวจพื้นที่แบบนี้ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันก็ต้องใส่ชุดที่มันทะมัดทะแมงเข้ากับสถานการณ์เหตุการณ์กันหน่อยนะครับชุดของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลนี่นะครับเป็นเครื่องแบบสนามสีน้ำตาลแกมเขียวบ่าด้านซ้ายปักตรากลมสีแดงภายในตราเนี่ยเห็นเป็นรูปช้างแล้วก็สวมหมวกเบเร่สีกรมท่านะ ซึ่งอาจจะแปลกตากว่านายกคนอื่นนะครับที่ ไปลงพื้นที่ทำนองนี้นะครับจริงๆแล้วชุดนี้คือชุด เครื่องแบบสนามนะเป็นเครื่องแบบสนามของกองอาสารักษาดินแดน นะ เครื่องแบบสนามของกองอาสารักษาดินแดนซึ่ง นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับแล้วก็รัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยเป็น มีตำแหน่งเป็นนายกองใหญ่ผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน นะฮะ หนึ่งในกองกำลังฝ่ายพลเรือนที่มีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า70 ปีนะครับกองอาสารักษาดินแดนใช่ไหมหลายคนเวลาอ่านข่าวอาจจะเห็นเอ๊ะนี่มันตำแหน่งมันมียศอะไรเนี่ยนะครับนายกองตรีนายกองเอกนะ นายกองใหญ่อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอันนี้เป็นชั้นยศ นะเป็นชั้นยศของกองอาสารักษาดินแดนนะครับซึ่ง มีชั้นยศเหมือนทหารที่เป็นชั้นสัญญาบัตรนะครับซึ่งก็จะได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งนะครับก็มีตั้งแต่นายกองใหญ่นายกองเอกนายกองโทนายกองตรีนายหมวดเอกนายหมวดโทนายหมวดตรีเป็นต้นนะอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับหลายคนเอ๊ะคุณอนุทินเนี่ยแกใส่ชุดอะไรเนี่ยแกไม่ได้เป็นทหารนะเขาด้วย ชุดนี้เป็นชุดของ กองอาสารักษาดินแดนนะครับเป็นกองกำลังฝ่ายพลเรือนที่ จัดตั้งขึ้นมาโอ้อายุยาวนานมากนะครับมีที่มาจากกองเสือป่าของรัชกาลรัชกาลที่ 6 นั่นแหละนะครับเป็นเครื่องแบบที่ ก็มีเกียรติมีประวัติมีความเป็นมาอยู่นะครับ ทีนี้ เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่ ไปลงพื้นที่ที่ภูมะเขือแล้วนะครับ นายกก็ไปต่อที่ โรงพยาบาลนะครับ ไปต่อที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับไปเยี่ยม นายทหารทั้ง4นายนะครับ ได้แก่จ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงศ์ ซึ่งได้รับบาดเจ็บข้อเท้าขวาขาด พลทหารวชิระพันธนา นะครับเป็นพลกระสุนในชุดปฏิบัติการในพื้นที่ลาดตระเวนเนี่ยนะครับได้รับบาดเจ็บโดยแรงอัดระเบิดนะ3พลทหารอภิรักษ์ศรีชมชัยตำแหน่งในสนามเป็นพลยิง M203 ได้รับบาดเจ็บโดนสะเก็ดระเบิดเข้าที่น่องขาขวา2รูและ4พลทหารอนุชาสุจารีนะครับตำแหน่งพลปืนเล็กได้รับบาดเจ็บจาก ฝุ่นหรือสารเคมีจากระเบิดเข้าตานะครับอันนี้ก็เป็นชุดลาดตระเวนที่ไปร่วมลาดตระเวนด้วยกันนะครับซึ่งก็ทางจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์เนี่ยหนักกับเพื่อนเลยนะครับต้องสูญเสียข้อเท้าขวาขาดไปนะครับนายกก็เข้าไปในห้อง ICU นะครับไปเยี่ยมให้กำลังใจ ทหารนะครับโดยเฉพาะยิ่งจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์ที่รักษาตัวอยู่ในหอผู้ป่วยวิกฤตของโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ แล้วก็ ท่านก็สอบถามอาการบาดเจ็บนะด้วยสีหน้าเศร้ามีน้ำตาคลอเบ้าถามทหารบอกเจ็บหรือไม่ไม่ต้องห่วงจะดูแลทุกอย่างดีที่สุดจัดให้อย่างดีที่สุดนะครับก่อนที่จะเดินหันหลังแล้วยกมือเช็ดน้ำตาตัวเองแล้วก็สอบถามแนวทางการรักษาจากแพทย์นะฮะ แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือเยียวยาแล้วก็เข้าเยี่ยมอีก3คนที่เหลือนะ อันนี้เป็นบรรยากาศเมื่อคืนนี้นะครับหลังจากที่ลงพื้นที่อยู่หน้าแนวแล้วก็เสร็จปุ๊บก็มาที่โรงพยาบาลนะครับที่วารินชำราบนะฮะ